สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถูกใจ
จ๋า
หนูมีกล่องอะไรมาคะวันนี้
ของเอลซ่าค่ะ
เอลซ่าเหรอคะ ว้าว ตรงกระโปรงของเอลซ่าตรงนี้ มันจะมีปุ่มด้วยเขาบอกมาเนี่ยแล้วก็มีนี่ด้วย เดี๋ยวมาแกะกันเดี๋ยวมาแกะกัน เย้
ที่หนูแกะให้
ไหนแกะตรงไหนเลย ไหนเอ่ย นี่แกะตรงนี้ ดึงจ้า
หนูลืมด้วย
อึ๊บ
เอ้ยเฮ้ยให้หนู
ฮะ ว้าว
ว้าว ว้าวว้าว
ว้าวนี่ในนี้ก็จะมีเอลซ่า
มีรองเท้าอ่ะ มีรองเท้าด้วย
เอ้ยรองเท้าด้วย นี่แล้วก็จะมีคู่มือแบบนี้นี่ คู่มือ นี่ อึ๊บอ๋อเป็นแบบ 2A โอ้โหใส่6ก้อนเลยนะคะนี่6ก้อนเลย ใส่ก่อนใส่ถ่านก่อน
วัดแดงก็ เฮ้ย มีรองเท้าด้วย
ไหนนี่เขาจะมีปุ่มสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้
มีไฟด้วย
ไฟมันก็จะติด มีไฟด้วย เอลซ่ามาเสียบตรงนี้เลย ชุบ แล้วก็เปิด ฟึบ
ไม่มีเพลงอ่ะ
แล้วเราก็เปิด อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไร
ว้าว ตกใจหมดเลย อ๋อ เอามือหน่อยให้เอลซ่าหน่อยเอลซ่ากระโดดดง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 ไปเก็บมาเร็ว ไปจับเอลซ่ามา แปวเอลซ่าตก พร้อมยังถูกใจ
ทำแล้ว
เอ้ามันไม่กระโดดอ่ะ ทำไมไม่กระโดดอ่ะ มันคงเสียบลึกไป ว้าว
ว้าว
ว้าวว้าว โอ้
เฮ้ย
ไหนขอดูมั่ง
ก่อนย่านั่งก่อน
มามามา
ดูด้วยดูด้วย กดปุ่มแล้วแล้วนะ
เอา
ว้าว
เก่ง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 
ว้าวเอา
โอ้โห ลองไว้ ลองไว้ สวยสวย สวยสวย เออ เออเอาไล่มาทางนี้สิ
ไปแล้วอ่ะ
มา
ต้องยืน เออ โอ้โห เออต้องเข้าใจเล่นว้ายกินตกแล้วตกไปในพัดลมแล้วโอ้โหกระโดดสวยจริงๆเออต้องคนเล่นเป็นต้องเข้าใจน้องไป
<laughs> มันต้องที่กว้างๆอ่ะ
ต้องเข้าใจ
อ่ะถูกใจเอามือมา เอามือมาสิ
เออถูกใจยืนสิลูก
มันไปแล้วลูก
หนูยืน
ไหน
เออน่าเล่นนะ
กด
เล่นอย่างเงี้ยน่าเล่น
เอาถูกใจเอามือมา
ทำหนี น่าเล่นอย่างงี้น่าเล่น
เอากดไหม
ไม่กด
เอามันแน่นไป